สวัสดีครับพบกับสงกรานต์อีกแล้วนะครับหนึ่งในทีมงาน Knight Betta Team สุติดอาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยๆนะครับ วันนี้มาเปิดประมูล red galaxy นะครับสายเลือดเจ้าตัวนี้ครับเข้ากับ Star Tail มานะครับ หางใหญ่ๆเครื่องใหญ่ๆเลยนะครับไปดูทรงปลากันนะครับ หน้าโค้งสวยนะครับหน้าโค้งสวยได้รูปเลยฐานกระโดงกว้างครับเป็น mohawk ขึ้นไปเลยนะครับ หางกลางถึงเป็นแฉกๆเลยครับสวยๆเลยครับวับๆเลยแช่น้ำคมๆนะครับ ตะเกียบยาวนะครับแตกสองทั้งสองข้างเลย ปลาสวยนะครับมีอายุ3 เดือนครึ่งนะครับ ตัวเมียออกส้มๆดำๆนะครับหางวับๆเลยนะครับ3 เดือนครึ่งในการเลยพร้อมรัดเลยนะครับไข่ตุงๆเลยไข่ตุงๆชอบนะครับใส่ราคาเลยนะครับใส่ราคาเปิดที่100ใส่เท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วย0ถ้าไลค์ถ้าแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะผมแถมตัวเมียในคลิปไปให้ทำเลยนะครับคอกเดียวกันเอาไปทำเป็นจำนวนกันเลยนะครับ สายเลือดที่ดีเลยครับตัวนี้เอาไปทำได้เป็นจำนวนเลยนะครับ ปลามีขนาด 1.4 ค่อนเป็น 1.5 เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับถ้าชอบจัดไปเลยครับจวดๆเลยตัวนี้ หางเงาวับเลยนะครับวิบวับเลย ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ออกเปิดวันที่ปิด เปิดวันนี้เลยนะครับปิดวันที่18นะครับ 3 ทุ่มครึ่ง ปิด18 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ไลค์แชร์นะครับแถมตัวเมียไปเลยไปทำกันได้เลยครับถ้าไม่ไลค์ไม่แชร์ผมไม่ให้นะครับ สวยๆเลยครับฝากติดตามผลงานช่อง Knight Betta Team ด้วยนะครับ อีกช่องทางการติดต่อนะครับสงกรานต์เอ็มลิส ถ้าชอบใส่ราคากันเลยนะครับขอบคุณครับ